สวัสดีครับมิตรสหายสายสองล้อทุกท่านท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ MOTOBIKE Solo Thailand by น้ำหมอกนะครับไลฟ์สไตล์คุยกันสบายๆสลับสับเปลี่ยนกันไปในแวดวงสองล้อเครื่องนะครับ หรือรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์เนี่ยพี่น้อง สลับสับเปลี่ยนกันไปทั่วนะครับปกิณกะทั่วไปนะครับผม ก็วันนี้จะมาเล่าเรื่องต่อนะครับ ในแวดวงสองล้อนะครับผมพิมพ์นิยมครับสองรุ่นสองค่ายนะครับพี่น้อง นั่นคือรถครอบครัวนะครับรถประเภทครอบครัวนะครับ ย้อนยุคไปกลับไป ยุคเมื่อ40 ปีที่แล้วนะครับพี่น้อง 30-40 ปีอัพขึ้นไปแล้วครับผม ค่าย ยามาฮ่านะครับ ยามาฮ่าตาส้อมเสียงนะครับผม เจ้าของสโลแกนสินค้าคุณภาพสมัยก่อนนั้นกองบัญชาการใหญ่ยังอยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับก็เรียกว่าเป็นที่สุมหัวของพวกผมนะครับผมพวกแมกกาซีนพวกผู้สื่อข่าวทั้งหลายก็ไปชุมนุมกันที่ สยามยามาฮ่าดินแดงนะครับมีอะไรก็นัดกันที่นั่นตลอดเลยครับเมื่อก่อนยามาฮ่ายังเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าตลาด2จังหวะครับผม ยุคของจังหวะของเมืองจริงครับยุคที่ยามาฮ่าเป็นเจ้าตลาดในยุคโน้นนะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ถึงแม้จะมีซูเบียดเข้ามาแต่ก็ยัง market share ยังน้อยกว่าของยามาฮ่านะครับผม ทางเหนือขนาดว่า2จังหวะขึ้นดอยไม่ไหวแต่ยามาฮ่าครับเปิดเกมอย่างหนักแล้วครับพี่น้องครับ รถ ครอบครัวพิมพ์นิยมของค่ายส้มเสียงยามาฮ่าก็คงไม่พ้นจากเมดนะครับเมดยามาฮ่าเมดนะครับซึ่งมีหลายเวอร์ชั่นหลายซีรีส์เหลือเกินครับผมเมดเอง ก็พัฒนามาจากรุ่น Y75 Y80 นะเริ่มแรกนะครับผม เอาไปเป็นเมดนี่ก็เรียกว่ามีหลายซีรีส์หลายเวอร์ชันมีการพัฒนามาตลอดยุคที่แล้วยังเป็นยุคของคาบูนะครับระบบหัวชงหัวฉีดอะไรไม่มีนะครับเมด ถึงเมด80นี่ยังไม่มีอะไรเป็น3เกียร์นะครับยังไม่มีระบบ YEIS นะครับแต่พอมาเป็นเบลจะเป็นเครื่องยนต์ระบบ YEIS นะครับ Yamaha Energy Induction System ของ Yamaha นั่นแหละครับผม ระบบ YEIS มีเฉพาะเบลนะครับเมดไม่มีนะครับเมดเป็นเครื่องยนต์ แต่ก็ใช้ระบบ CDI หมดนะครับผม มีทั้งเมด80เมด88เมด100เมด111เมด111นั่นแหละครับผมนะครับก็ไล่มาเรื่อยๆสารพัดนะครับมีเยอะจริงๆครับเมดนางพญาอย่างเงี้ยครับผม โอ้สมัยก่อนก็ขี่กันลุยกันนะครับวัยรุ่นสมัยก่อนรถก็ขนาดรถครอบครัวยังมาแต่งซิ่งกันเลยครับใส่ท่อรีดใบเดียวเสียงแป้นแป้นนะครับเรียกว่าลั่นซอยลั่นถนนนะพี่น้องสมัยก่อนก็นิยมกันนะครับผมเองก็ไปกับเขาด้วยไม่มีรถของตัวเองหรอก สอนเพื่อนอาศัยรถเพื่อนอย่างเดียวครับผมดีขี่เล่นนะผมอาศัย เพื่อน ที่รู้จักกันนะครับเตี่ยมันเป็นเจ้าของร้านขายมอเตอร์ไซค์ด้วยครับก็ได้สัมผัสได้ใกล้ชิดกับเรื่องราวพวกนี้มาตลอดนะครับผมสมัยก่อนยามาฮ่านะโอ้โหเรียกว่าเป็นเจ้าตลาดจริงครับอะไรออกมาเป็นโลโก้ส้อมเสียงขายได้หมดนะครับผม เมื่อก่อนฮอนด้านี่ยังโอ้โหเหลือถ้วยอ่ะเมื่อก่อนเนี่ยฮอนด้าเอา4จังหวะมันไม่ถูกกับ รสนิยมของผู้บริโภคในเมืองไทยนะ2จังหวะมีสตาร์ทง่ายดูแลง่ายอย่างเงี้ยแล้วก็ เพรียวบางหุ่นสวยส่วน4จังหวะของ Honda อึดถึกทนอย่างที่เคยเล่ามานั่นแหละครับผม แต่ก็ขายได้นะไม่ใช่ขายไม่ได้แต่กว่า dealer กว่าจะขายได้ก็เรียกว่าหืดขึ้นคอครับกว่าจะขาย Honda ได้แล้วกันกลายเป็นหลาย dealer ก็ใช้เป็นรถฝากนะครับฝากขายอ่ะคือถ้าคุณซื้อยามาฮ่ากี่คันแล้วก็เอา Honda พ่วงไปด้วยอย่างเงี้ยพอไปถึงร้านก็จอดไว้หลังร้านนะครับผม จอดให้ฝุ่นจับให้หยากไย่แมงมุมชักใยกันเล่นอยู่หลังร้านนะครับเมื่อก่อน Honda เป็นอย่างนั้นจริงๆครับโอเคกลับมาถึงเรื่อง Family พิมพ์นิยมรถครอบครัวพิมพ์นิยมของเราคือยามาฮ่านะครับผมก็อย่างที่มายามาฮ่ามีหลายเวอร์ชั่นมากครับผม เรียกว่าเป็นพิมพ์นิยมยุค2จังหวะนะครับก็คือเมดนะครับเมดมีหลายรุ่นหลายซีรีส์นะครับเครื่องยนต์ก็ไม่ได้ก็ถือว่าไม่โดดเด่นอะไรอะครับมันก็เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้งานได้อะไรเงี้ยครับผมเป็นสูบนอนนะครับ เครื่องยนต์2จังหวะนะครับ มีทั้งเมด80เมด111เมด100เมดนางพญานะครับ จนถึงมาหลังสุดก็รู้สึกจะเป็นเมดอัลฟาด้วยนะครับเมดอัลฟาด้วยนะครับที่มีศิลปินนักร้องเป็นพรีเซนเตอร์ในยุคนั้นนะครับผม นี่แหละครับถือว่าเป็นยุคนั้นขายระเบิดเถิดเทิงเหมือนกันครับเมดรถครอบครัวของค่ายยามาฮ่าส้อมเสียงยุคนั้นจะเป็นสยามยามาฮ่านะครับอยู่ที่สามเหลี่ยมดินแดงอย่างที่บอกมานะครับผม พวกผมก็ไป สุมหัวกันอยู่ที่นั่นนะครับในยามาฮ่าสมัยก่อนโอ้โหกิจกรรมเรียกว่า แน่นเอียดนะครับทุกอย่างเลยครับผม กิจกรรมเยอะจริงๆขนาดเมดนี่โอ้โหเรียกว่าขี่กัน ยาวครับทดสอบกันยาวไปเที่ยวไปนู่นทำนู่นทำนี่แลนล่งแรลลี่อะไรเงี้ยครับผมเรียกว่าขี่เมดเนี่ยครับรถ2จังหวะนะครับ80 cc เนี่ยลุยเข้าไปแล้วครับ ยุคนั้นขายดีมากนะครับ ยอมรับว่าตลาด2จังหวะมันบูมจริงเมื่อ40 ปีที่แล้วนะครับ เอาละครับตอนนี้เป็น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เก็บมาเล่าสู่กันเนาะว่าสมัยหนึ่งมันกลายเป็นพิมพ์นิยมที่ว่ายอดขายระเบิดเถิดเทิงนะครับทีนี้ก็กระโดดมาอีกค่ายนะครับอีกยุคหนึ่ง นะครับ คือค่ายปีกนกฮอนด้านะครับรุ่นดรีมครับใครไม่รู้จักรุ่นดรีมนี่โหถือว่าเชยแหลกเหมือนกันครับผมถือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับดรีมนะครับดรีมจริงๆเนี่ยเผ่าพันธุ์ของดรีมเนี่ยมันมี DNA มาจาก ตระกูล C ด้วยนะครับ C Super Cub เนี่ยแหละครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีรายการผลิตมาจนถึงทุกวันนี้ยอดขายเป็น กว่า100 ล้านคันทั่วโลกนะครับสายตระกูล C นะครับ สุดท้ายมาเป็นก็เป็นดรีมก็แยก เรียกว่าแตกมาแตก DNA มาใช้สายเลือดเดียวกันนั่นแหละมาโยงใยมาครับมาเป็นดรีมมาเป็น C 900 C 700พวกนี้พื้นฐานละ โดยเบ้าหลอมจริงๆแล้วมันมาจากจุดเดียวกันนะครับสมัยก่อนก็ยังเป็นเครื่องคาบูอะไรมันก็พัฒนามาตัวเรื่อยนะครับขนาด Honda S90 รถผู้ชายสีดำเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ใน DNA ของตระกูล C ด้วยนะครับตระกูล C DNA แยกไปเยอะมากครับ เป็นแดกเป็น แดกก็ใช่นะครับถือว่าเป็นอยู่ในเผ่าพันธุ์เดียวกัน แดกกับมังกี้อะไรพวกนี้ก็ถือว่าอยู่ในเผ่าพันธุ์เดียวกันนะครับพี่น้องนี่แหละครับคือ ต้นตอของดรีมจริงๆมันมาจากมีเรื่องราวมายาวนานมากส่วนมันก็เป็น4จังหวะมาก่อนเรียกว่า Honda นี่ เล่นแต่4จังหวะมาตลอดยาวนานมากครับพี่น้องเรียกว่าเป็นเจ้า4จังหวะจริงๆนะครับพัฒนา แล้วก็มีพัฒนามาตลอดจนกระทั่งเป็นดรีมเนี่ยครับในบ้านเราก็ขายระเบิดเถิดเทิงครับดรีม นะครับดรีมจากทุกวันนี้ก็ยังมีรายการผลิตนะครับ ในชื่อของเวฟนะครับเวฟเองก็พัฒนามาจากดรีมนะครับเวฟเองก็มีหลายซีรีส์หลายเวอร์ชั่นมากไม่ต่างจากดรีมนะครับดรีมก็หลายเวอร์ชั่นนะครับ โอเคนะครับนี่แหละเป็นพิมพ์นิยมอีกยุคสมัยหนึ่งครับเป็นยุคที่เป็น AP Honda นะครับดรีมนะครับมาลุ่งมากเป็นเรียกว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของ AP Honda เลยก็ได้ครับ โดยเฉพาะยุคที่ขายรถครุสภารถผมขอย้อนไปนิดรถครุสภาของยามาฮ่านั้นถือว่า เป็นจุดเชื้อไฟมาก่อนนะครับผม เป็นเมตร80นะครับ เมตร80คุรุสภานะครับของยามาฮ่าจะมีคำว่าคุรุสภาติดตรง กระบังลมหน้าพร้อมตัวเลข80นะครับเป็นเลขไทยนะครับเลข80นะครับนั้นขายมา3โครงการ Honda หมื่นงานเถอะในยุคนั้นก็ตัวเลขมันก็แชร์มันก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะในยุคนั้นก็ถือว่ายามาฮ่านี่แหละที่เข้าไปได้ซึ่งทางคุรุสภาเองก็เสนอให้ค่ายรถจัด สวัสดิการให้กับคุณครูทั้งหลายอะไรเงี้ยครับผมก็มีปรากฏยามาฮ่าก็เสนอไปนะครับก็จัดโครงการพิเศษเป็นให้คุณครูเงี้ยครับผมมีถึง3โครงการนะของยามาฮ่าที่ประมูลได้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์80นะครับสีขาวนะครับที่จัดไปรู้สึกว่าจะหายากนะ สายเมดเนี่ยสีขาวนี่หายากรถครูรถครุสภานะครับ หรืออาจจะมี สีอื่นแทรกเข้ามาด้วยนะครับแต่เมดรุ่นที่หายากของยามาฮ่าคือเมด88นะครับมีน้อยมากทุกวันนี้คนยังตามหาอยู่คนที่เป็นสาวก2จังหวะนะครับสายตาซ่อมเสียงนะครับผมโอเคกลับย้อนมาถึง ฮอนด้าดรีม ฮอนด้าดรีมก็มีคุรุสภานะครับผมมีรุ่นดรีมคุรุสภานะครับถือว่าเป็นประมูลได้ต่อจากยามาฮ่า กวาดไป3โปรเจกต์นะครับ3โครงการนะครับส่วน Honda ก็โปรเจกต์เดียวก็โอ้โหยอดถล่มทลายเหมือนกันครับทำให้ตัวเลข Honda นี่พุ่งพรวดขึ้นบนสเกลนะครับซึ่ง ยุคนั้นก็กำลังจะออกโนวาออกมาแล้วด้วยโนวาออกมานะครับ ตลาด Honda กำลังรุ่งไปอยู่ในขณะดรีมเนี่ยถือว่าเป็นพิมพ์นิยมเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของ AP Honda นะครับ เหมือนกับเมดเป็นของสยามยามาฮ่าในยุคเก่าก่อนนะครับ2จังหวะ แต่ดรีมนี่มีเครื่อง4จังหวะนะพี่น้องจนกระทั่งมาเป็นถึง เวฟอะไรก็4จังหวะดรีมคุรุสภานั่นคือ ก็ประมูลมาได้ยอดตัวเลข 3-4 ปีนี่ก็เรียกว่า หลายแสนทีเดียวครับพี่น้อง นะครับตอนนั้นฮอนด้าเองก็มีปัญหาเรื่องการผลิตของโรงงานเพราะโรงงานมีการผลิตหลายรุ่นนะครับ บางรุ่นก็กลัวจะไม่ทันฉะนั้นต้องเร่งนะครับต้องเร่งส่งให้ครูด้วยดีอย่างคือ Honda ให้คุณครูทั้งหลายสามารถไปรับรถได้ที่ dealer ในพื้นที่ทั้งหมดนะครับไม่ต้องไปรับที่ MP Honda นะครับถึงแม้โปรเจกต์ จะเป็นการทำธุรกรรมระหว่าง AP Honda กับทางคุรุสภานะครับแต่คุณครูทั่วประเทศเนี่ยเรียกว่าใกล้สาขาไหนไปรับที่นั่นได้ไปรับรถที่นั่นได้นะครับ Honda ก็ใจกว้างเปิดให้ dealer เข้ามามีส่วนร่วมในตรงนี้นะครับ dealer ไม่ได้ขายรถให้คุณครูนะครับเป็น AP Honda ขายนะครับเพียงแต่เวลาไปรับรถใช้บริการอะไรเนี่ยสามารถใช้บริการในกับ dealer กับเอเย่นในพื้นที่ได้เลยนะครับนี่ครับเป็นที่มาของดรีมคุรุสภาของ Honda ยอดขายถือว่าเยอะครับ 300,000 เกือบ 300,000 กว่าคันเกือบ 400,000 คันเลยนะครับโดยส่งมอบ4 ปีนะครับที่ดู Honda โกยตัวเลขเท่าไหร่ตัวเลขคุณลองคูณเข้าไปนะครับรถครุสภาทั้งสองค่ายเนี่ยเป็นถือว่าขายเป็นโครงการพิเศษให้กับคุณครูในราคาพิเศษนะครับอาจจะเงินดอกน้อยหรือไม่มีเงินดาวน์ไม่ต้องเสียดอกผ่อนยาวอะไรก็ว่าไปแล้วแต่ ข้อเสนอของทางแบงก์การันตีมานะครับโดยทั้งสองค่ายก็ใช้แบงก์คนละแบงก์นะครับผมตอนของยามาฮ่าใช้แบงก์ทหารไทยนะครับพอมาเป็นของ Honda ใช้แบงก์ กสิกรไทยนะครับก็ที่ว่าจัดสวัสดิการให้คุณครู อย่างเต็มที่เลยเรียกว่าจัดเต็มกันหมดนะครับผมทั้งสองค่ายที่จัด โครงการพิเศษให้กับคุณครูนะครับโอเคครับผมนี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมานำมาเล่าสู่กันฟังนะครับเกี่ยวกับ รถพิมพ์นิยมของทั้งสองค่ายยามาฮ่าเมดนะครับในสายพันธุ์ของเมดส่วน Honda ในสายพันธุ์ของดรีมนะครับที่ทุกวันนี้เมดปลดรายการผลิตไปนานหลายปีแล้วครับพี่น้องส่วนดรีมที่ยังอยู่นะครับเพียงแต่มันสิงมาในร่างของเวฟ <laughs> นั่นเองครับพี่น้องทุกวันนี้ก็มีการใช้ระบบหัวฉีดกันไป ทุกรุ่นเลยนะครับในดรีมทั้งเวฟรุ่นใหม่นะครับ ยกเว้นเวฟ100ไม่มี อยู่บนรายการผลิตนะครับจะมีก็เวฟ110กับเวฟ 125i นะครับผมนี่แหละคือ คือร่างเงาที่ดรีมมาสิงอยู่บนลายการผลิตมายาวนานนะครับ พี่น้องโอเคครับผม ติดตามตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้อยากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนะครับ ให้กำลังใจผมน้ำหมอมนะครับ MOTOBIKE SOLO THAILAND นะพี่น้องคนคิดคนทำนะครับ ก็จะไป เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเล่าสู่กันฟังสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ สารพันสาระนะครับ ในแวดวงสองล้อเครื่องนี่แหละครับผม MOTOBIKE SOLO THAILAND ครับผมสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ